ทิเบต
ทิเบตด้วย
และฟิลิปปินส์ก็ตามเชือกไนล่อนเนาะ มีสวยงามดี นี่ทิเบต
เสร็จไอ้ไม้แน่วันนี้
ใช่ มีอะไรต่อ เกาหลี
เกาหลีอะไร
เกาหลี Korea South Korea มาลดีฟ นี่ มาลดีฟ นี่ไม่ใช่ อุ้ยแซมเบีย นี่ แซมเบียนะ
อืม
ชอบประเทศค่ะ มินปาปัวนิวกินี นี่ อันนี้ มาลตานะจ๊ะ นะครับ บุรุนดี โอ้ย ผืนมันหนาดี จาเมกา เอ้ยแอฟริกาใต้บุโทษโทษ
พี่ไปโดนปูนทั้งข้างกับปูนข้างขวาเขาอะ เวลายืดเชือกอะ
นี่แทนซาเนีย ไม่ใช่ทุกคนไอ้ดาวผิด มันผืนเยอะ
ตรงนี้ขายไหมครับ ผืน
อ๋อค่ะ
ผืนเท่าไหร่ครับเนี่ย
500จ้ะลูกค้า
ผืนละ 500
รู้จักทุกประเทศเลย
500
โอ้ยโอ้ย
อ๋อ
เยอะ
ตัวในธงใหม่ครับ
มี
อ๋อ
อ๋อ มีธงแบบเชือกไหมจ๊ะ ธงแบบเชือก มีไหมเนี่ย